ทำได้ เดี๋ยวไม้เคาะ
ก่อน
โอเค
เดี๋ยวเอาขวดๆนิดนึง หรือว่าเคาะลงแบบนี้เลย
ดีนะ นะโอเคดี เอาไปโอเค
มีอะไรไปอีกไหมคะ
อะไรเดี๋ยวผ่า
เดี๋ยวถาดเราใส่ถุง
น อันนี้เราต้องไปวางใช่ไหมหนูอันนี้ขยะเนาะ
เป็นขยะค่ะพี่หมูที่ว่า
โอเค อันนี้จะใส่ลังไปเลย
ใส่ได้ เดี๋ยวให้พี่เขาถือคนละอันพอดี ส่วนที่เหลือเราก็ ถือถุงขยะ
เดี๋ยวมีชาวบ้านมาอีกไม่ต้องกลัวน้อง
ลอยตามน้ำไป
กระถางธูปอันนั้นเราจะเอาไปยังไงพี่
เขาจะมาตอนไหน
ก็บอกมันมามันยังไม่มา
หมูคะ
แม่ค้าไม่มาสักที
แม่ค้าก็ยังไม่มาเนาะ
แม่ค้าก็ไม่มา
เดี๋ยวพี่เคลียร์ตรงนี้ก่อน
คนขายไม่มาไง
เดี๋ยวพี่เคลียร์ตรงนี้ก่อน
คนไม่ขายมานะ
<laughs> คนไม่ขายมา
ใช่
หมดแล้วไง เดี๋ยวจะให้พี่เขาเอาไป
เดี๋ยวโต๊ะเคลียร์
เดี๋ยวเราเอาโต๊ะ
เดี๋ยวเคลียร์ดินก่อน
กระถางธูปอันนั้นเหรอพี่หมูว่าไงเรา
เดี๋ยวพี่เอามาใหม่ได้อีก2 อันแต่ตอนบ่ายก่อนไปจะใบใหญ่กว่านี้หน่อย
เดี๋ยวก็ นี่เหรอ
มันใส่ได้เยอะไงใบใหญ่ๆ
ค่ะ
เป็นกระมังสแตนเลส
อันนั้นจะหนักเลยแหละ
พวกพี่ไปก่อนก็ได้เอาคนละอันเลยครับพี่รบกวนนะครับคนละอัน เนี่ยเลยครับ
เผื่อพี่เขามีอะไรทำอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้รอ อันนี้พี่หมูนะคะก็มาแต่เช้าเลย
มารอบนี้ฮะพี่พอดีใส่
อ่า
เดี๋ยว
รองเท้าขาดมา
จัดการ
พี่ก็เลยขี่ไปเปลี่ยนอีก
อืม
เดี๋ยวเอา
ไปซื้อหวย 4 ใบ
ขี่ไปเปลี่ยนรองเท้าอีก ไปซื้ออู้
เรา
หาหวยไม่ได้ หาแถวนี้ไม่ได้เลข เขาบอกกันแล้วเลขเราเนี่ยแหละ
อืม
มันมีแต่ไขว้ไปไขว้มา
อันนี้เป็นอุทยานนะครับผมสองคนสองนาย ตอนนี้เจ้าที่อุทยานมาเบื้องต้น3นะครับมารอแค่3คน
เดี๋ยวตอนบ่ายนั่นแหละจะมาเยอะ
ก็เลยขอแรงก่อนเลย
เดี๋ยวรอนิดเดี๋ยวก็มาเรื่อยๆเดี๋ยว
ช่วย
ค่อยๆทยอยออกไป คนเยอะอยู่
ค่อยๆทยอยออกไป
เดี๋ยวน้ำมีเหลือนิดนึงอยู่ตรงนี้น่ะ
เดี๋ยวค่อยไปล้างในแม่น้ำเขกอีกที
ล้างมือนะ
อืม
เดี๋ยวค่อยไปล้างอีกทีล้างขี้ดินออก ให้มันใหม่นะ
Thế đây cho té.
เอาไอ้นี่มันเป็นกระจุกออกก่อน ที่เท่ามันโดนน้ำ
รูปภาพพี่หมูต้องเอาไปแล้วมั่ง
แต่ขวดน้ำเหลือไปอยู่นะหรือว่าเททิ้งหมดแล้ว เอาไว้ให้ล้างมือเราไม่เท
<laughs>
แล้วก็น้ำราดอีกทีนึง
ได้ครับนะ
ไอ้ข้างหน้าเราต้องช่วยกันบอกกันบ่อยนะพี่หมู
อะไรนะ
ว่าห้ามจุดธูปจุดเทียนใส่แท่นไม้ข้างหน้า
ได้
มันเริ่มมีแล้วนะเมื่อเช้าเนี่ย
ที่เข้ามามีแล้วอ่ะที่มาถึงไอ้ คนที่ว่ามาไหว้แล้วไม่ได้มาจากสุพรรณอ่ะใช่ไหม
เริ่มมี ไม่เราต้องหาอะไรมาเขาตู้ใช่
มากันประมาณ5-6 คน
เราเอาไปแล้วครับ ก็ตรงนี้มันจะบอกว่าไม่ให้จุดธูปจุดเทียนใส่ในนี้ใช่ไหม ข้างนอก
ข้างนอก
จะต้องเอาอะไรมาแปะใส่ เอาขั้ว ไอ้กระเบื้องนะ
กระเบื้องมาปูเหรอ
เออกระเบื้องปู
กระเบื้องแผ่นใหญ่เนาะ
ใช่
ก็ดีว่ะ
ใช่
เออกระเบื้อง
ไม่
เดี๋ยวพระทีหลังก็ได้เพราะเวลาแล้วไม่เป็นไร ใครถือได้หมด ลาแล้วเด้อพระ ลูกคงลูกแก้วเอาแค่นี้เดี๋ยวไปล้าง
เอาออกแค่นี้เราก็ล้างออกก่อนครับไม่ยาก
เดี๋ยวไปล้างที่นี่แม่น้ำเข็กข้างหน้าที่เราไหว้อะไรเนาะง่าย
ในตรงนี้ก็ได้ใกล้ๆเนี่ย
มันเป็น
ก็อันนี้ก็เอาจากด้วยเนาะ
ไปไว้ที่นู่นอ่ะ
เอาดีมาด้วยนะ
ที่ว่าจะเอาโลหะมาเราจะหาย โอ้30 ปีนะครับพระที่เอามาเนี่ย อายุพระนี่30อะปี38อะ เพราะพี่ว่าจะมาเพราะที่บ้านนี่เป็นพระสมเด็จย่าไง แม่ในหลวงรอเก้าไงรุ่นแม่ในหลวงทำ มีการมีอะไรของแท้ ดูในเน็ต Google นี่รู้เลยว่าจะหาย กลัวคนเล่นพระมาเอาไป อันนี้ใบสี ใบสีกับ
เดี๋ยวพวกเครื่องอันนี้เอาไปทีหลังก็ได้ครับไปทีหลังเอากองไว้นี่แหละ
เอาไปทีหลังเนาะเดี๋ยวตามเนาะ ไป
เอาไปจากมันถือยาก
แล้วเดี๋ยวพี่เอาโต๊ะน้องถือพระพุทธรูปไปเอาพี่เอานี้สองอัน
มันถือยาก
อันนี้เดี๋ยวเอามาใหม่ดีกว่ามั้ง
ใบสีนี่มันทิ้งได้แล้วมันเน่าแล้วทิ้งอย่างเดียวครับทานกันเลยเอาแต่พานครับเอาแต่พานไว้
จริงเนาะ จริงเนาะเอาแต่พานเอาแต่พาน เอาพานไว้ไปเจอไปเจอไปใช้
นี่เลย
เดี๋ยวพี่เอาโต๊ะ
นั่นเดี๋ยว
ไป
ไปล้างอะไรนะ
ทยอยโต๊ะสองอันได้อยู่
ตอนนี้กี่นาทีละ
ไป
ได้4 นาที
โอเคไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ ตอนนี้กี่โมงละ
เอาค้อนมาด้วยนะค้อนที่อยู่ข้างในกระเป๋าเด้อ
นี่นาฬิกา
ว่าเดี๋ยวค่อยไปซื้อลวดเดี๋ยวจะซื้อมาก็เดี๋ยวกลัวว่าไม่ได้ใช้
เอาน้ำออกก่อน
ไปนะปูเดี๋ยวลูกเข้ามาใหม่
9.27
แสดงว่าได้เวลาโหลดแล้ว นี่ใช้ยังไงครับ
วันนี้ เฮ้ยนี่มันรอยอะไรที่เจอสี่รอยแล้วนะ เนี่ยแบบเนี้ย สี่เลยนะ
อ๋อไอ้นั่นไอ้ตัวตุ่นเขาบอกว่าตัวตุ่น
ใครทำนะ เหรออ๋อมีสี่รอยอะเจอสี่รอยยังไม่มีรอยอะไร
เล็กๆอ่ะ เจ้าถิ่นยังไม่รู้เลย
เออยังไม่รู้เลยเนี่ย
ผมถามอุทยานได้แหละว่ามันตัวอะไรกันแน่เขาบอกว่าตัวตุ่นว่าไง
งง เหรอตุ่นเนาะ เออน่าจะเป็นตุ่น
แต่ผมก็ไม่เคยรู้จักหรอกว่าเห็นปกติตุ่นมันตัวใหญ่ๆไง
เออตุ่นคล้ายๆคล้ายๆหนูอ่ะ ไอ้พวกนี้มันจะกินอะไรเขาเรียก
อันนี้ตุ่นเล็กเลยไง
เออตัวเล็ก คล้ายๆหนูอ่ะตุ่นเนี่ย มันชอบอยู่ในสวนยางไอ้ตุ่นเนี่ย ถ้าแก่ๆเขาจะมีขายนะ ชาวบ้านจับมาขายนะ เขากินเขาบอกอร่อยแต่พี่ไม่เคยกินนะ ตรงนี้ไม่กล้ากิน
ฝนตกแดดออกอ่ะพี่หมู พรมน้ำมนต์พรมน้ำมนต์
ออกหน้าเลยครับเดี๋ยวพี่ตามน้องออกหน้าพี่
นี่นะครับทุกคน ดูด้านหน้า
เออนั่นไรกันไม่เป็นไร
เอา
พี่หมูล้างตรงนี้ก่อนไหมอะคะ ลงได้ไหม
แกขี้เกียจไปเลย
พี่หมูไปล้างข้างหน้าใช่ไหม
เออเดี๋ยวล้างที่แม่น้ำเข็กอะเขาลง
เนี่ยทีเดียว
อ๋อ
ง่าย
แล้วลงไป
โอเค
เออมันลงง่ายหน่อยล้างนี่นะพี่เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วเราก็เอาขึ้นไปตั้ง
แล้วไปเคลื่อนอยู่
แล้วก็ดูสร้างตาม
ไม่ได้เอาจอบน้อยมาเนาะ เอามาตักทราย
ที่จริงตอนแรกผมว่าจะยังไม่เข้ามานะครับทุกคน คือถ้าไม่มาก็เขาจะจุดธูปมั่วกันก็เลยต้องมาเอากระถางธูปออกไปก่อน ไปทำกระถางธูปไว้ก่อนสักอันหนึ่งนะ เอ้า ลืมเอาเสียมมา
ก็นั่นแหละก็พูดเมื่อกี้นี่แหม
พูดเมื่อกี้แต่ไม่เดินกลับไปเอา
โอ้โห ก็พูดเมื่อกี้นี่ก็เลยมาตั้งไกลแล้ว
ตายละ เดี๋ยวไปยืมของพวกแม่ค้านะ จะมีอะไรสักอย่างนะที่สามารถจุดได้ เพราะว่าเขาทำหลักทำอะไร
น่าจะมีอยู่มั้งข้างหน้า
ไม่มีก็พี่หมูกลับไปว่าไปเอาจอบมา
พวกแม่ค้ามี เดี๋ยวมันเอามา เดี๋ยวบอกให้ ไม่ได้บอกให้เอาจอบมา
ก็มันไม่มีอะไรมากหรอกที่ต้องทำ ก็คือแบบแค่ย้ายป้ายหลักๆอะนะ ส่วนเส้นทางไม่ได้ปรับอะไรเยอะ ปรับตรงไอ้สะพานไม้นี่แหละแค่นั้นแหละนะครับผม ผมดูแล้ว เพราะว่าไอ้ตรงที่ทางเดินเนี่ยจะทำยังไงมัน ถ้าไม่ทำราวนะครับ ราวให้ครบเลย ยาวไปเลย คนแก่จะได้จับ นี่เห็ดเกิดแล้วเนี่ย ฝนตก เห็ดเกิดเลย อันนี้คือเกิน 8 นาที งั้นก็จะได้ขออนุญาตลงก่อน เดี๋ยวไปถ่ายต่อข้างหน้านะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้า คลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวไปต่อข้างหน้านะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับ ฝากดูโฆษณาจนจบนะครับทุกคน สวัสดีครับ